อันนี้ครับก็ได้รางวัล ยอดเยี่ยมเลยนะครับ เป็น ที่สวยงามมากครับ
พวกแก้วหน้าม้าพวก ไอ้ตระกูลอะไรนะ เอ่อ เฮ้ยไอ้นี่เป็นตระกูลอะไรที่ตรงกลาง แก้วหน้าม้า เออก็แก้วหน้าม้าสิ
แก้ว
เออ
อ๋ออโลคาเซียนะครับ
อ๋อเหรอ ติดดินตาม
<laughs> อันนี้ก็
ถ้าแก้วหน้าม้าได้แก้ว
ต้อง อาศัยถามเซียนๆแถวนี้นะครับเรียกว่าแก้วหน้าม้านะครับเพราะว่า ป้าย มองเข้าไปหาป้ายยากครับ เนี่ยครับ ก็ดูนะครับนี่อโลคาเซียนะครับอันนี้ อาศัยคำถามแถวนี้นะครับ ก็ ใบแบ่งนะครับด้าน ขวาซ้ายเขาโหเป็นใบที่สวยงามมากเลยครับสีนะครับเหมือนแบบเอา เหมือนเอาใบไปจุ่มสีแบบพวกสี อะไร สีติดอยู่ที่ป่าพวกสีเซรามิกอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือลาบิเซียครับโอ้โหอย่างกับ ดู ตอนแรกนึกว่า กระดองเต่านะ ลาบิเซีย SP จุดนะครับอันนี้ได้ที่2นะครับ โอ้เหมือน ทรงเหมือนดองเต่าเลย Ardisia gigantifolia นะครับ อันนี้รวมอยู่ในโต๊ะเบ็ดเตล็ดนะฮะประเภทเบ็ดเตล็ด คือแพนดานัสบูนะครับ นี่ครับแพนดานัสบู คาเซียนะครับ
เสน่ห์ใช่ป่าวะ ก็อันนี้นะ
อโลคาเซียต้นนี้นะครับก็ดู เขียวๆดำๆนะครับ อันนี้ รูปทรงสวยนะครับเหมือน
ใช่ป่ะแล้วทีนี้ เราดูมุมนี้อันนี้ไม่สวย
หน้ากาก อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ
ไม่ดูนี่ก่อน
อันนี้
ถ่ายเมื่อกี้
โฮมาโลมิน่านะครับ
ทีนี้ถ้าคือจากมุมนี้มองว่าดูดีใช่ไหมคุณถอยมาก่อน
อันนี้ก็อีกหลายๆแง่มุมนะครับ
แล้วก็ไอ้นี่ พอถอยหลังไปอีก ตามมือหนึ่งไปดูก่อน แล้วดูของคุณ
รูปทรงคล้ายๆใบกะเพราหรือเปล่าเฉพาะรูปทรงนะครับแต่สีไม่ใช่นะ
ไม่คุณต้องหาคุณย้อนกลับเดินมานี่เดินตาม
กลุ่มนี้เป็นประเภทเบ็ดเตล็ดนะครับ ก็ที่อยู่ที่หน้าสุดนะครับ ก็อันนี้ถ่ายไกลนิดนึงนะครับเพราะกั้นอยู่ครับ ก็ คือ อาดิเซียนะครับ ใจแอน ติฟอเรียนะครับ ก็ ใบนี่ แทงตรงขึ้นมาเลยครับ ส่วนอันที่สองนะครับที่ เงาเงาเตี้ยๆนะครับผม มองไม่เห็นนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอ ให้เขาปล่อยเข้ามาครับ